สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Arsepurspool นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาคุยหลังเกมนะครับ ที่สเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับผมแล้วก็เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายของลีกคัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อโดยมุมมองของผมจะเป็นยังไงหรือว่าแต่ละผู้เล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้นะครับผม โอเค เริ่มจาก line up ของสเปอร์ก่อนนะครับ line up ของสเปอร์คอนเต้ก็ใช้เป็น สี่ สาม เอ้ยสาม สี่ สาม เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ประตูเป็นฮูโกยอริสนะครับผมเซนเตอร์ สาม ตัวก็เป็นเอริกไดเออร์ เดวิสันซานเชสแล้วก็เบนเดวิสนะครับผม แล้วก็ตัววิงวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเนี่ยก็ยังเป็นเซจิโอเลกิลอนกับแมตต์ดูฮาตี้นะครับวันนี้ไม่ได้ใช้เอเมอร์สันโรเยลนะ แล้วก็กลาง สอง ตัวคุมเกมของเราเนี่ยก็จะเป็นปีแอร์ฮอยเบียกับโอลิเวอร์สคิปนะครับ แล้ว ตัวรุก สาม ตัวนะครับไม่มีซอนทึงมินนะครับผมว่าเป็นนั่งเป็นสำรองนะครับ ก็จะเป็นแฮร์รี่เคนลูคัสมูราแล้วก็สตีเฟนเบิร์กไวนะครับ โดยที่ลูกเกมเนี่ยผมว่ามันเป็นลูกเกมที่สูสีมากเลยนะ คือสเปอร์ก็ไม่ได้รับแล้วรอสวนอย่างเดียวเนอะไหมเวสต์แฮมก็ไม่ได้รับแล้วรอสวนอย่างเดียว คือต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะกันกลางสนาม แล้วก็ชิงจังหวะจากข้อผิดพลาดของแต่ละทีมนะครับผม โดยที่ เวสต์แฮมเนี่ยตัวเด็ดๆของเขาอ่ะจะเป็นดีแคนไลส์กับโทมัส ซูเชกนะ แล้วก็ตัวหน้าหน้าเป้าเขาขาดโตนิโอไว้ใช่ไหมตอนแรกอะผมคิดว่า เอ้ยไม่มีอันโตนิโอสบายแล้วนะครับผมปรากฏว่าลานซินี่กับจาร์ลอตโบเว่นมันโหดมากนะครับแบบเล่นดีมากโดยเฉพาะจาร์ลอตโบเว่นนะครับผมแบบจังหวะพลิกจังหวะอะไรเงี้ยผมรู้สึกเขาไวมากแล้วเขาก็ค่อนข้างน่าอันตรายมากในกรอบเขตโทษนะครับ ส่วนลานซินี่แก่แล้วแต่เก่าเหลือเกินนะครับลานซินี่เนี่ยแฟนสเปอร์อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความทรงจำไม่ดีแล้วกันตอนที่แมตช์ที่เจอเวสต์แฮมที่นำก่อน สามศูนย์นะจำได้ไหม ยุคของโชเซ่มูรินโญ่อะแล้วโดนตีเสมอ สามสาม นาทีสุดท้ายที่แฮร์รี่วิงเคลียร์บอลไม่ขาดแล้ว ไปเข้าทางลานซินี่ยิงชูตเข้าไปอย่างสวยเลยนะครับ ก็ประสบการณ์ก็ไม่ค่อยดีกับเวสต์แฮมเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับว่า ต้นฤดูกาลที่เพิ่งเจอกันมาก็แพ้เวสต์แฮมมาด้วยนะครับในยุคของนูโน่นะอันนั้นไม่ใช่ยุคของคอนเต้นะครับ แต่ ลูกเกมรวมก็เป็นประมาณนั้นครับเวสต์แฮมก็ชิงจังหวะเพราะเขาอะเล่นบอล direct เก่งอยู่แล้ว ส่วนคอนเต้ก็รับบ้างรุกบ้างเป็นจังหวะของเกมไปนะครับ ไม่ได้มีใครครองเกมเหนือกว่ากันนะ แต่ว่าที่ผมอยากจะวิเคราะห์คือคือแผนของคอนเต้เนี่ย ผมรู้สึกว่าแม่งยิ่งเล่นแม่งยิ่งลงตัวเว้ยแผนของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ย คือหลังสามของเขาเนี่ยเขาทำให้เอริกไดเออร์เนี่ยออกบอลยาวได้ดี เพราะว่าเอริกไดเออร์เนี่ยออกบอลยาวได้ดีอยู่แล้วเป็นพื้นเป็นพื้นอยู่แล้วเนาะแล้วพอเล่นเซนเตอร์ตัวกลางปั๊บอะเหมือนคนพอคนอยู่ตรงกลางใช่ไหมคุณจะได้เห็นทั้งซ้ายทั้งขวาในการขึ้นเกมอย่างเงี้ยเขาก็สามารถโยนให้ทั้งซ้ายหรือขวาได้ แล้วก็บวกกับว่าถ้าเขาหลุดไปอย่างเงี้ยก็ยังมีอีกเพื่อนอีกสองคนจากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถ้าเขาหลุดไปเนี่ยจะเหลือเพื่อนแค่คนเดียวเขาเล่นเซนเตอร์สองคนเนาะแต่เนี้ยถ้าเกิดหลุดไปยังเหลืออีกเหลืออีกสองคนที่ยังรอซ้อนเขาอยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดในเกมรุกของหน้าที่ของเซนเตอร์ของคอนเต้เนี่ยถ้าลองสังเกตดูนะ เบนเดวิสกับเดวิสันซานเชสจะต้องมีบางจังหวะที่วิ่งแทงขึ้นมาคือวิ่ง เขาเรียกว่าวิ่งเปิดพื้นที่ให้เพื่อนตัวอื่นอ่ะ มีจังหวะเพิ่มมากขึ้นอีกเนี่ยผมว่ามันเป็นรายละเอียดของของคอนเต้มากๆเลยนะว่าเซนเตอร์เนี่ยคุณจะต้องขึ้นเกมรุกได้แล้วคุณต้องมากดดันในพื้นที่กลางสนามได้มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับในเซนเตอร์สองตัวและส่วนเอริกไดเออร์จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหลังแล้วคอยวางบอลยาวเอาหรือว่าวางให้เพื่อนแปะฝากมาแล้วเพื่อเปลี่ยนแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณประมาณนี้นะของในส่วนของเซนเตอร์นะส่วนของปีแอร์ฮอยเบกกับโอลิเวอร์สคิปเนี่ยผมมองว่าอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเขาวางมาให้สองคนเนี้ย ขึ้นสุดลงสุดเลยเว้ยถ้าถ้าลองสังเกตดูลองสังเกตดูนะจังหวะที่เราได้ประตูอ่ะก็คือปีแอร์ฮอยเบกเล่น one เล่น one two กับสตีเฟนเบิร์กไวถูกไหมก็คือ ในรายละเอียดตรงนั้นอ่ะ ผมว่าคอนเต้เขาก็เก็บได้ละเอียดอยู่นะเพราะปีแอร์ฮอยเบกเนี่ยเคยเล่นตัวรุกอยู่แล้วเล่นได้อยู่แล้วส่วนโอลิเวอร์สคิปเนี่ยก็ค่อนข้างพาบอลขึ้นมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนในยุคของนามูอย่างเงี้ยค่อนข้างเล่นหรือนูโน่อย่างเงี้ยค่อนข้างเล่นรับจ๋าจะไม่ได้เล่น เอาตัวเองมาเล่นเกมรุกมากแต่ในยุคของอันโตนิโอคอนเต้พอเขามีกลางแค่สองคนอย่างเงี้ยกลางเราต้องทำได้มากกว่าหนึ่งหน้าที่คือมันคุณคุณไม่ใช่รับอย่างเดียวคุณต้องทั้งรับทั้งรุกได้ด้วยต้องเติมเกมขึ้นมาได้ด้วยแล้วก็เล่น one two กับเพื่อนได้ด้วยเนี่ย สองคนเนี้ยผมว่า โหคอนเต้แม่งปั้นสองคนนี้ได้เป็น ได้เป็นแบบอนาคตไกลมากๆแน่ๆนะครับส่วนวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเนี่ยชัดเจนเลยว่าเมื่อเกมรับคุณคือคุณคุณคือแบ็กซ้ายแบ็กขวาแต่เมื่ออยู่เกมรุกคุณคือปีกเนี่ยหรอไหมคุณคือปีกเลยคุณคือวิงแบ็กที่ต้องแบบ ช่วยเกมรุกที่เต็มที่มากๆแล้ววันนี้ผมมองว่าทั้งเซร์จิโอ เรกิลอนแล้วก็แมตต์ โดเฮอร์ตี้เนี่ยทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับในการเติมเกมรุกเอยหรือว่าลงมาช่วยในเกมรับนะวันนี้ตอนแรกตอนที่ผมเห็น line up เนี่ยผมเห็นแมตต์ โดเฮอร์ตี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยบาง วันเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยน่าจะดีกว่าเพราะผมส่วนตัวอคติกับโดเฮอร์ตี้นิดนิดหน่อยอยู่แล้วนะเพราะว่าหลังๆเขาลงมาเล่นแล้วเขาดูไม่ค่อยมี passion แต่ปรากฏว่าอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยก็สามารถกระชาก passion เขาออกมาได้นะอันนี้ก็ค่อนค่อนข้างประทับใจมากๆในตัวของแมตต์ โดเฮอร์ตี้กับอันโตนิโอคอนเต้นะครับส่วนตัวรุกสาม สามตัวของเราเนี่ย ลูคัสมูล่าสตีเฟนเบิร์กไวเนี่ยก็ค่อนข้างชิงจังหวะได้ได้ได้ดีนะครับก็คือมีความเร็วแล้วก็ทำได้ทำประตูได้ทั้งสองคนเลยด้วยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาก็วางแท็กติกมาให้ลูคัสมูล่ากับสตีเฟนเบิร์กไวค่อนข้างวิ่งทะลุทะลวงอยู่แล้วนะครับส่วนแฮร์รี่เคนจะเป็นค่อนข้างเป็นดึงจังหวะไปจ่ายมากกว่าหรือว่านานๆทีจะขึ้นไปยิงนะแฮร์รี่เคนเท่าที่ผมดูนะส่วนเคนเนี่ยก็ยังไม่อยู่ในจุดที่มั่นใจต้องพูดอย่างนี้ว่ายังไม่อยู่ในจุดที่มั่นใจคือบางจังหวะผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเคนคนเก่าเป็นแฮร์รี่เคนเวอร์ชั่นแบบตอนที่ขึ้นมาใหม่หรือว่าแฮร์รี่เคนเวอร์ชันนามูหรือว่าปอเชติโน่เนี่ยผมว่าเขาคมกว่านี้เขาได้กว่านี้เขาเอากว่านี้ในหลายๆจังหวะนะครับผม ก็ถ้าเกิดสิบเอ็ดตัวเกิดแบบวิเคราะห์แผนของคอนเต้อะ ผมก็ว่าประประมาณนี้นะเออไอ้เอออีกจุดหนึ่งผมอะชอบ การยืนตำแหน่งของแผนของอันโตนิโอคอนเต้มากถ้า ลองสังเกตกันดูไหมว่าเวลาเราเล่นเกมรับอะเรารู้สึกว่าเราหาบอลเจอง่ายเว้ยเราเราดักบอลคู่แข่งได้ง่ายมากเลยจากการยืนของเราอะจากการยืนของของทีมเราอะผมรู้สึกว่ามันมันหาบอลเจอง่ายแล้วบวกกับเวลาเล่นเกมรุกอะก็มีก็สร้างสามเหลี่ยมที่จะชิ่งบอลกับเพื่อนได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะผมแต่ผมไม่ไม่ผมไม่ได้เก่งเป็นโค้ชนะผมก็ไม่รู้ว่าเอออันโตนิโอไออันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเขาทำยังไงเขาวางแบบไหนเขาให้ฮอยเบียร์ให้สคริปต์ยืนยังไงเลกิลอนวิ่งขึ้นมาในจังหวะไหนอะไรแบบนี้นะครับก็เลยถึงทำไมทุกอย่างมันถึงดู smooth ได้ง่ายแบบง่ายขนาดนี้อ่ะเออผมก็ประทับใจการยืนตำแหน่งของเขามากแผนแผนของเขากับทำให้นักเตะสเปอร์ชุดเนี้ยรู้สึกนิ่งขึ้นคือต้องต้องบอกว่า เวลาเราดูสเปอร์แฟนสเปอร์จะรู้ดีว่ามันจะมีคำที่ล้อเราว่าสเปอร์ซี่ใช่ไหมคือเหมือนแบบ เหมือนแบบพอเรานำก่อนหรือว่าเราจะได้แชมป์อะไรเงี้ยเราจะไปชอบตกหมาตายเองไม่ได้คนอื่นไม่ทำให้เราพลาดตัวเราเองเนี่ยทำให้เราพลาดแต่ในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ณเวลานี้นะเดี๋ยวไม่ไม่ได้หมายถึงตลอดเพราะเราต้องดูต่อๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ณเวลาเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเวลาสเปอร์ผมนำอ่ะผมจะไม่ค่อยรู้สึกว่าผมจะแพ้นึกออกไหมผมจะรู้สึกว่าอย่างน้อยก็เสมอเว้ยไม่ หรือว่ายิงกลับมาได้เว้ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหลังมันค่อนข้างชัวร์ขึ้นอ่ะพอกองหลังมันมันแน่นขึ้นแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดู balance ไปหมดเลยนะครับ ในส่วนตัวของผมนะส่วนฮาร์รี่วิงเดเล่อัลลี่นะครับผมแล้วก็ซอนฮึงมินที่ส่งถูกส่งลงมาเป็นสำรองเนี่ย โทษนะครับ ผมก็คิดว่าเขาก็ทำได้ดีนะซอนฮึงมินก็หาโอกาสยิงแต่ว่าหลังๆซอนแอบเริ่มติดเคนเบาๆนะแล้วผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนซอนก็คมกว่านี้นะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าซอนอ่ะคมน้อยลงเหมือนกันนะในส่วนตัวผมนะคิดคิดเห็นยังไงก็พิมพ์กันมาบอกได้เลยนะแต่ว่าเดเล่อัลลี่เนี่ยผมว่าถ้าเกิดคอนเต้ยังให้โอกาสนะถ้าไม่ขายในมกรานี้นะผม ยังมี inner นะว่าแบบไอ้เหี้ยเดเล่อัลลี่แม่งดีขึ้นได้เว้ยดีขึ้นได้มากกว่านี้เว้ยผมว่า ในนัดที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยผมรู้สึกว่าอัลลี่เล่นดีมากถึงจะมีจังหวะที่หมูหกคือยิงยิงไม่เข้าเลยนะครับแต่ผมว่าโดยรวมแล้วผมว่าเดเล่อัลลี่เล่นดีขึ้นนะแล้วก็ส่วนแฮร์รี่วิงก็เหมือนได้แอบได้เกิดใหม่เหมือนกันนะเป็นอาแปะอาแปะแบบเป็นแปะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นโยนบอลยาวแม่นขึ้น killer pass ได้ดีขึ้นนะครับสำหรับแฮร์รี่วิงนะผมว่าก็ โดยรวมโอเคมากนะสเปอร์ตอนนี้คืออยู่ในจุดที่ว่าใครก็ได้ครับตอนเนี้ย <laughs> นัดหน้าเราต้องไปเจอเชลซีนะครับผมก็อยากให้ คอนเต้ล้างตาทีมเก่าตัวเองได้ไหมนะผมว่าคอนเต้ก็ผมเชื่อว่าคอนเต้ทำได้นะในในในส่วนตัวของผมนะผมว่าคอนเต้สามารถเอาชนะเชลซีได้แต่ว่ามันต้องอยู่ที่รายละเอียดของรูปเกมด้วยเพราะว่าอย่างทูเคิลอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ใช่โค้ชที่ไม่เก่งนะครับแล้วเชลซีก็เป็นทีมที่โคตรมีประสิทธิภาพอ่ะก็เลย ต้องต้องดูกันเดี๋ยวรอใกล้ๆถึงวันหรือว่าตอนบอลจบเรามามาคุยกันนะครับหลังจากเชลซีเตะวันที่สามกับวันที่เก้ามั้งมกราถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยนะเหมือนสามกับเก้านะครับ ตอนมกราก็ได้เจอเชลซีแล้วนะครับ เอ่อ จะพูดอะไรอีกนะ อ๋อผมผมจะบอกว่าโอลิเวอร์สคิปอะที่แบบที่โอดีขึ้นโอเคขึ้นนะแต่ว่าอย่างอย่างวันเนี้ยที่เล่นอะผมก็มีจังหวะที่ผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจเขานิดหน่อยนะผมรู้สึกว่าบางทีสคิปฝืนเลี้ยงไปหน่อยเว้ยคือผมรู้สึกว่าถ้าสคิปเลี้ยงน้อยกว่านี้สักนิดนึงอาจจะดีแต่ว่าอันอันไม่แน่อันคอนเตอันโตนิโอคอนเตอาจจะวางระบบมาให้เขาต้องเลี้ยงก็ได้เนอะไหมให้เลี้ยงให้พาบอลขึ้นไปเว้ยต้องพาบอลขึ้นไปนะแล้วแบบสั่งสมประสบการณ์ไปได้นะคนเขาจะพาบอลขึ้นไปได้ดีกว่านี้นะครับผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันมันฝืนอะมันจะมีเหมือนมีจังหวะหนึ่งมั้งที่ เลกิลอนฉีกไปให้แล้วแต่ว่ามันโอสกิปเขาพาบอลขึ้นไปแล้วเขาไม่ยอมฝากให้เลกิลอนเขาฝืนที่จะตรงไปต่อเองทางที่เลกิลอนว่างแล้วเขาโดนดักอยู่ตัวหนึ่งแล้วมีซ้อนอีกตัวหนึ่งอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดจังหวะนั้นส่งอาจจะดีกว่าแล้วแล้วก็มีหลายๆจังหวะแต่จำรายละเอียดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่รู้สึกว่าแอบฝืนไปนิดนึงแต่ไม่ได้บอกไม่ดีนะก็คือแบบเก่งมากแต่ว่า นิดๆหน่อยๆเอ่ออะไรประมาณนี้นะครับส่วนเวสต์แฮมก็ก็ดีดีครับเวสต์แฮมเก่งแต่ว่า แค่ไม่เท่าสเปอร์นะครับโทษทีน้องๆ โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกที ก่อนเกมคริสตัลพาเลซนะครับผมแล้วเจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดชอบให้มาคุยกันเรื่องสเปอร์แบบนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาคุยด้วยบ่อยๆนะครับเพราะว่าอยากอยากมาคุยกับแฟนสเปอร์อยู่แล้วนะครับผมโอเคไงวันนี้ก็ Arsepurspool ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ